สวัสดีครับ Tiger Mop มหัศจรรย์นะครับแอดมินเพจนะครับผม วันนี้ จัดส่งของให้กับลูกค้านะครับ ปกติเราจัดส่งของให้กับลูกค้าเนี่ยเราก็ จะไป รีวิวกันที่ไปรษณีย์นะครับ แต่ว่าด้วยสถานการณ์เราก็ไม่สามารถไปได้นะครับ อันนี้หลังจากที่เราแพ็ค Tiger Mop ยี่สิบสี่ นิ้วให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ อันนี้จัดส่งไปที่ จังหวัดลพบุรีนะครับผม ด้านหน้านี่เราก็จะเขียนที่อยู่ลูกค้านะครับ ด้านขวามือนะครับ อันนี้ขอเก็บเป็นความลับลูกค้านะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนี่ครับผม อันนี้เราก็จะเขียน นะครับ เพื่อ ให้ ฝ่ายจัดส่งแล้วเข้าไปจัดส่ง อันนี้จัดส่งที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ อันนี้เป็นลูกค้าประจำของ Tiger Mop ขอบคุณมากนะครับ จาก Tiger Mop Delivery ก็ยังมาใช้บริการกันต่อที่ Tiger Mop Online นะครับผมจัดส่งกันให้ถึงบ้านเหมือนเดิมนะครับ ยังไงลูกค้าประจำที่อยู่ในจังหวัดลพบุรีก็ลองทักมาสอบถามกันนะครับว่าสินค้าเราจัดส่งยังไงนะครับผมขอบคุณมากนะครับ Tiger Mop มหัศจรรย์แอดมินเพจครับ มีลิงก์ของเพจด้านล่างนะครับ แล้วก็ LINE ไอ ดี นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับผมยังไงก็ทักมาสอบถามกันนะครับ สวัสดีครับ